ครับแกงฮังเลพร้อมเสิร์ฟครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เราก็มาเช้านี้เราก็มาทำ แกงฮังเล เป็นอาหารทางภาคเหนือ ให้ท่านผู้ชมได้รับสูตร กันนะครับเอาสูตรนี้ไปทำกัน เครื่องทั้งหมดนะครับก็จะมีพริกแกงฮังเล อันนี้เครื่องแกงฮังเลเป็นแบบผง กระเทียมสำเร็จรูป ขิง แล้วก็ถั่ว น้ำมะขามเปียก หมู2 กิโลนะครับ และซอสปรุงรสก็จะมี3อย่างมี ซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วขาว แล้วก็ซอสฝาเขียวอย่างละ2ช้อนโต๊ะ มาดูวิธีการทำเลยนะครับ ใส่หมูลงไปคั่วก่อนเลยนะครับ อันดับแรกใส่หมูลงไปในหม้อไปคั่ว เราใช้ อันนี้เป็นเตา อังโลนะ ใช้เตาถ่านนะครับ
แล้วก็ใส่ น้ำพริกลงไปค่ะ
พริกแกงนี่ <coughs> อัตราส่วนก็คือ1ถุง1โลใช่ไหมแม่เราใช้ 2โลก็2ถุง
ใช่ 2 ถุง ถ้าชอบเผ็ดก็เพิ่มไป
แล้วเราก็จะไม่ใส่พริกเพิ่มแล้วใช่ไหมเพราะมันพริกมันอยู่ในเครื่องแกงนี้แล้ว
ไม่ใช่ จ้ะ ปรุงไปได้ที่
จะ คั่วยากหน่อยเพราะว่า หมูมันเยอะเนาะ
หมู2 โล ว่าให้มันสุกมันหอมแล้วก็เติมน้ำเข้าไป เดี๋ยวเราก็เติมน้ำ ต้องใช้เวลานิดนึง
ถ้าเป็นเตาแก๊สอะแม่
มันลื่น
ได้ไหม ไม่หอม
มันใช่มันไม่หอมแล้วก็ใช้เวลานิดนึงเนี่ยใช้เตา แล้วก็ทานจะได้หอม ชิ้นมันเริ่มเลย
ชิ้นใหญ่ก็ใช้เวลานาน
จ้ะ สีอย่าไปเสีย
เราจะรู้เราจะเติมน้ำตอนไหนใช่ไหมให้มัน
เอาสัก
แห้งๆงวดๆก่อน
จ้ะ ให้มันแห้งมันหอมมันจะสุกได้ที่แล้วก็เติมน้ำเข้าไปเติมน้ำลงไป ซีอิ๊วดำนะคะ เติมไป
มี 3อย่างเนาะมีซีอิ๊วดำซีอิ๊วขาวแล้วก็ซอสฝาเขียวอย่างละ2 ช้อนโต๊ะ
จ้ะ จ้ะ จ้ะ
แล้วก็คนต่อไปจน ให้มันงวดกว่านี้ให้มันมีกลิ่นหอม มันก็กลิ่นก็เริ่มมาแล้วนะ โอ้ย
น้ำกัน
อ๋อเครื่องเติมทีหลัง
จ้ะเอาเครื่องเติมทีหลังเอาเนื้อให้เปื่อยก่อนเอาเครื่องใส่ เติมเล็กน้อย อ้าว แล้วก็ปิดฝา ให้มันเปื่อยแล้วเอามันสุกแล้วก็เอา
ปิดฝา
ใหญ่มาก
เดี๋ยวน้ำเดือดมาปรุงเครื่องปรุงกันอีกทีนะครับ
ใกล้เสิร์ฟแล้วเครื่องปรุงลงอีก
เครื่องปรุงนี้เครื่องปรุงฮังเล
จ้ะ
ใส่4ซองเลย
แล้วตักแล้วก็ใส่ให้ได้หอม นั่นหัวใส่ไปแล้ว
ถั่วลิสง ถั่วลิสงนี่ให้มันกินแล้วมันๆใช่ไหมแม่
ใช่
รสชาติออกมันๆ แล้วก็ขิง
ขิง
ไม่ไทยทำไม่ทัน <laughs> แม่ใส่ไปก่อน
<laughs> ขิงใส่ไปละ กระเทียมดองใส่ไปละ
เอาน้ำกระเทียมแล้วหัวกระเทียมใส่ไหมใส่ไปด้วย
ใส่ ค่ะใส่ไปด้วย
กระเทียมดองก็คือใส่ไปหมดซอง
จ้ะ ใส่ไปซอง แกง เป็นออกมาแบบเนี้ย
แล้วเคี่ยว ตุ๋นไป1ชั่วโมงก็ได้ แกงฮังเลแล้ว แกงฮังเลแสนอร่อย มาชิมกันนะครับ นี่ครับแกงฮังเลพร้อมเสิร์ฟครับ